เอโยทุกคนกลับมากันอีกแล้วกับ Toilet Tower Defense <laughs> ตอนนี้ก็คือเป็น EP ที่ 57 part ที่ 2 แล้วนะ นี่อัปเดตใหม่มา Dark Speaker Man ว้าว ส่วนตัวข้างหลังก็น่าจะเป็นบอสใหม่หรือเปล่า ผมอาจจะไม่สุ่มให้ดูนะ เพราะว่าผมได้มาแล้วนี่ Dark Speaker Man คลิปที่แล้วเราเล่น Titan Camera Man ไปใช่ไหม หลังไมค์ผมก็ไปสุ่มมา Titan Cinema Man ซึ่งบอกเลยเลยว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำอะไรได้ เอาล่ะงั้นเรามาเล่นโหมด hard กันดีกว่า ไม่อยากไปโหมด insane อะถามว่าไหวไหมก็ไหวแหละอยากแบบชิลๆมากกว่านะ เข้ามาแล้วโหมด hard solo เราวางตรงไหนดีอะ Dark Speaker Man ขอวางหน้าป้อมเลยแล้วกันจะเจาะป้อม <laughs> อุ้ยราคา 150 แต่ว่าตีเร็วอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ตีมันเพื่อน ตีมันตีอ้าวหลุดไปละ <laughs> ช่างมันเถอะ เอาล่ะตัง100 อัปเกรดวงกว้างขึ้นตีเร็วขึ้นด้วยนายซื้อขั้นต่อไปผมต้องใช้เงิน 200 แต่ขอฟาร์มตังก่อนตีไปตีไปเงินใกล้ครบแล้ว 300 อัปเกรดโยโหตีโคตรเร็วมาก โหทำไมมัน <laughs> โหดอยู่นะเนี่ยว้าวขั้นต่อไปใช้เงิน 400 แต่ขนาดนี้มันก็ตีเร็วแล้วอ่ะโคตรโหดอ่ะ ตอนนี้เรา auto skip ไว้เลยนะ นี่ skip ได้ตังค์มาแล้วอัปเกรด level max โอ้โห ตีโคตรเร็วมาก oh my god ตังเริ่มเก็บไม่ทันแล้ว ขอวางไอ้เจ้านักวิทยาศาสตร์นี้ก่อนนะ ผมไปอ่านคอมเมนต์มาบอกว่าถ้าอัปเกรดไอ้พวกนักวิทยาศาสตร์นี้ก็คุ้มอยู่นะ ถึงเราจะจ่ายตังค์เยอะแต่มันก็ให้ตังค์เยอะเหมือนกัน Dark Speaker Man แบบแบกยับเลย โอ้โห พวกมันออกจากป้อมไม่ได้เลย ตัว 150 ระดับเทพว่ะระวางอีกตัวหนึ่งดีกว่า ดูเหมือนหนึ่งตัวจะไม่ค่อยไหวละ วางเพิ่มเลย อัปเกรดด้วย ตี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 โอ้โห มันออกจากป้อมไม่ได้แล้ว เรามาวางเฮลิคอปเตอร์กันดีกว่านะ ว่ามันทำอะไรได้อะผมไม่เคยอะว้าวมันคือตัว summon เหรอ อุ้ย อัปเกรดได้ด้วยแฮะ อัปเกรดเลยสิฮะ อัปเกรดไป ผมว่ามันโหดเกินไปละ <laughs> Dark Speaker Man นี้ เรามาอัปเกรดตัวนี้กันต่อเลย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาจากไหนเนี่ย โอ้โห ถือปืนยิงไปเลยอะ What มาจากยานนั่นเหรอ ว้าวไปอัปเกรดต่อไป1,500จะออกตัวอะไรอะ Titan Cameraman ว่ะ ว้าว ยิงแสงเลเซอร์ โอ้โห โหดไปไหม เอ้า เอ้า หายไปแล้ว What เมื่อกี้ Titan Cameraman มันเข้าไปข้างในฐานของมันอะมันเข้าไปทำไม โอ้ไม่นะ เริ่มไม่ไหวละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มีตัวหลุดนี่ไง เราจะวางตัวอะไรดีอะทำให้มันกันได้ก็เอาตัวนี้เลยแล้วกัน Dark Speaker Man ไปอัปเกรดให้เต็มเลย จะรอดไหม ไม่รอด เดี๋ยวนะ Titan TV Man ทำไมไม่เปิดจอทำไมตีด้วยมือ What ขั้นต่อไปถ้าอัปเกรดจะเสีย damage ไป 1,000 แล้วอัปเกรดไปทำไม ไม่เป็นไรฮะเงินครบแล้วอัปเกรดไป โย นี่ไง มันเปิดทีวีให้ดูแล้ว โอ้โหฮัลโหล Titan Cinema Man ตกลงมันแรงไหมนะ ผมไม่รู้อะ <laughs> ตอบผมใต้คอมเมนต์หน่อย เดี๋ยวอัปเกรดตัวนี้แป๊บ Cinema Man โชว์หน่อย โชว์พลังของแกหน่อย โอ้โห ทำไมดูเหมือน Dark Speaker Man ทำงานหมดเลยอะ เนี่ยมันมีตัวรอดมาแล้ว ไม่รอดหรอกแก แกต้องตายด้วย jetpack jetpack ดูดหัวมัน เยี่ยม วาง Dark Speaker Man เพิ่มดีกว่า ถือว่าโหดมากเลยตัวนี้ วางเพิ่มไปเลย เราจะอัปเกรดได้แล้ว 8,000 นี่ได้แล้ว 8,000 อัปเกรด อุ้ยแรงขึ้นว่ะ Cinema โอ้โหแรงมาก แล้วก็โดนแบบ AOE ด้วยนะ โดนหมดเลย ว้าว ตัวนี้อีกแล้ว ไอ้เครื่องดูดฝุ่นนี้มันรอดมาอีกแล้ว เอา jetpack ผมไป ดูดหัวมัน ตี ตาย yes ทุกคนเงินใกล้ครบ 15,000 แล้ว ถ้า 15,000 เราจะอัปเกรดอันนี้เป็นเลเวล6ได้ 15,000 15,000 ได้แล้วอัปเกรดโอ้โหดูดมัน เอาไม่ใช่ดูดมันนี่ เปิดแสงให้มัน ทุกคน Cinema มันทำไม damage มันไม่ออกอ่ะ มัน bug อะไรแน่เลยอ่ะโอเคได้แล้ว เมื่อกี้มัน bug หรือเปล่าไม่รู้อ่ะ เมื่อกี้เปิดทีวีแล้วมันไม่มี damage ตัวที่ 2 วางตรงไหนดิ ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็อัปเกรดโลๆเลย yes ผมว่าตัว Mystic ตัวนี้ก็โหดนะ แต่มันจะโหดตอนที่เราใกล้อัปเกรดเต็มอ่ะ ข้อเสียก็คือราคาแพงมากตั้ง 2,000 เลยเนี่ย แล้วตอนเลเวล1กับ 2 มันก็ไม่ค่อยโหดด้วยนะ ใช้มือตี wave ที่ 30 บอสออกมายัง ผมอัปเกรดเต็มแล้วนะทั้ง 2 ตัวเลเวล6นี่ไงออกมาแล้ว Toilet 2.0 โอ้โห ตายไปอย่างง่ายได้เย้เราผ่านแล้ว เราไปเล่นด่านต่อไปกันดีกว่าฮะทุกคนด่าน Insane Let's go ฮะด่าน Insane แต่ผมมีเพื่อนมาด้วยนะ นั่นไงดุกดิกมาแล้ว โอ้โหตัวโคตรเล็กเลยอะ Oh my god เอาล่ะตอนนี้เราอยู่ในด่านกันแล้ว เราขอวางไอ้ตัวทำเงินก่อนเลย Let's go ได้เวลาวาง Dark Speaker Man ต่อมันเพื่อน เดี๋ยวฉันจะอัปเกรดให้นาย ถ้าเงินฉันถึง 200 อัปเกรดเต้เต้เต้ โคตรโหด สุดยอดอ่ะเฮลิคอปเตอร์มันเสกมาได้เรื่อยๆเลยไม่มีวันพังด้วย จีเลเซอร์ไป Dark Speaker Man ผมแบบไม่ได้ทำงานนะ พวกนี้เก็บหมดเลยอ่ะ ได้เวลาออกลงแล้วนี่ <laughs> มาวางตรงนี้ไม่รู้มีประโยชน์หรือเปล่า ตีมันไป ตีให้ตาย บอสชนมันไป ชน <laughs> ขายเลยดีกว่าไอ้เจ้า Dark นี่ไม่มีประโยชน์แล้ว เดี๋ยวนะ ไอ้เจ้านี่มันจะโหดเกินไปแล้ว มันจ่อมาถึงป้อมเลยอ่ะ ว้าวอีกตัวหนึ่งขนาดนี้หนึ่งตัว อ๋อสองตัว รวมเป็น3ตัวละ หืม โหดเกิน ยิงเลเซอร์ไป ไอ้ ชนปังตาย ผมจะเอานี้ลงแล้ว Titan Cinema Man TV Man จัดไป ว้าวใช้เงินอัปเกรดตั้ง 2,000 เลยเหรอ เยอะมาก แต่ก็อัพไปเถอะ วงกว้างขึ้น ผมคิดว่า TV Man นี้น่าจะใช้เงินเยอะที่สุดแล้วป่ะในทั้งหมดในตัวในเกมเนี้ย เพราะว่าอีกตัวหนึ่ง Mystic อีกตัวหนึ่งใช้แค่1,500เองเลเวล2อันนี้ใช้ตั้ง 2,000 เลยเนี่ย เราจะไหวไหมนะ เอาตบเฉยเลยไม่เปิดทีวีอ่ะ <laughs> อัปเกรดน้อยเกินไป นี่แหละข้อเสียถ้าเราไม่อัปเกรดถึงเลเวล3มันจะ ไม่เปิดลำแสงทีวีอ่ะ เอาไม่นะทำไมผมรู้สึกเหมือนมันจะรอดไปเลย ไหวไหมเนี่ย อ้าวแกต้องตาย แกไม่รอดแน่นอน เพราะเพื่อนเรามี jetpack ตี โอ้โห วงกว้างมาก คิดว่ารอดไหม อันนี้เหลืออีกกี่ตัว อ๋อหนึ่งตัว ผมนึกว่า2ตัว โอเค สบายสบาย รู้สึกหงุดหงิดจริงๆเลย TV Man มันแพงเกินไปอ่ะ ผมขอวางอันนี้แล้วกัน Titan Cameraman ยิงช่วย หวังว่าเราน่าจะไหวนะเครื่องดูดฝุ่นนี่มี TV Grow เผาอยู่ ตีมัน wave ที่เท่าไหร่นะเนี่ยอ๋อ wave ที่ 17 แล้วมาเป็นขโยงเลยโคตรเยอะ เดี๋ยวเงินแค่ 4,000 ขออัพหน่อย 4,000 เต็มยัง 4,000 ขอ 4,000 อีกนิดเดียว โอ้ย 4,000 อัปเกรดฉายจอ แย่ละ รู้สึกไม่ไหวยังไงไม่รู้แฮะ TV Man ทำงานหน่อยเปิดจอ เปิดจอแดง มันแรงไหมเนี่ย ผมไม่รู้อะเอาไม่นะ มันผ่านไปแล้ว มันหลุดไปแล้ว แล้วไอ้ jetpack มันจะไหวไหมเนี่ย ตีไป น่าจะไหวแหละ ตี ตีเรื่อยๆ อย่าเพิ่งหลุดเลยนะ ตีให้ไหว ตีให้ไหว เพราะว่าไม่อยากวาง unit เพิ่มแล้ว ตี yes let's go เรามีเงินอัพตังไอ้นี่ยังเนี่ย โอ้โหยังตั้ง 5,000 นี่ผมรอกด skip wave อยู่นะเนี่ย skip wave แล้วก็รอตัง 5,000 กดอัพเลยแรงขึ้นหรือเปล่าเนี่ย น่าจะวงกว้างขึ้นนะ Rocket Toilet ว่ะ มาแล้วเลือด 200,000 จีไป ชน ตึกตึกตึกลดอะไรวะ เลือดลดอย่างเยอะเลย ชนอีก ทีวีฉายจอแหม เอา jetpack เก็บหมดเลย รู้สึกหนึ่งตัวไม่ค่อยแรงแฮะ ระวางเพิ่มตรงนี้ดีกว่า อุ้ยบอสมาถึงตรงนี้แล้วเปิดจอหู ทุกคนดูเลือดสิมันลดไปอย่างเยอะเลยเป็นแถวเลย ทุกตัวด้วยนะ เฮ้ย ไอตัวพวกนี้ไม่เป็นไรว่ะ มันใส่แว่นนะทุกคน damage มันไม่เข้าเลย นี่ระดับ mythic เลยนะ มันคนยิงเข้านะ ไอ้ลำแสงสีแดงเนี่ยว้าว Cinema Man ตัวนี้โคตรแรงเนี่ย ดูสิ เลือดลดเป็นแถวเลย ส่วนตรงนี้ก็ให้ jetpack แบบจัดการไป damage 1วิตั้ง 10,000เนี่ยโหหลายตัววะเนี่ย5-6 ตัว 60,000 70,000 ต่อวิอ่ะ oh my god ไม่มีใครหยุดพลังของทีวีได้แล้วทุกคน wave ที่ 48 ว้าว Rocket มาว่ะ จะรอดจากทีวีได้หรือเปล่า พลังของทีวี Rocket โอ้โห เลือดลดโคตรเร็วเลย ว้าว เสียดายที่ตัวใส่แว่นมันตีไม่ได้อ่ะ wave สุดท้ายแล้วไหนอยากดูบอสใหม่อ่ะ บอสใหม่มันจะอยู่ในโหมด insane หรือเปล่านะ นี่ rocket แบบเป็นแถวเลยแล้วตัวนี้ตัวอะไรอ่ะว้าวทีวีเราโคตรแรงเลยครับ วงอย่างกว้าง จัดไป ยิงมัน เฮ้ย มีคนถึกครับ เมื่อกี้เห็นตัวอะไรอ่ะ UFO นี่ไง โคตรโคตรถึกอ่ะ เดี๋ยวผมวาง Titan Cameraman นะ เพื่อช่วยยิงมัน โหเลือดเท่าไหร่วะน่ะ800,000ป่ะเมื่อกี้ ว้าวนี่ไงออกมาแล้วบอส Toilet 3.0 แล้วตัวข้างหน้าเป็นตัวใหม่ เฮ้ยบอสตัวใหม่ทำอะไรมันทำให้หลับเหรอโอ้โหมองยากมากตัวเล็กเกิน บอสตัวนี้ใส่แว่นสีเหลืองว่ะแต่ก็ยังยิงเข้านะขนาดใส่แว่นอ่ะเลือด1.6 ล้านเกินไป โยเหล่านินจาตีหัวมันดูดหัวมันออกมาบอส 3.0 เนาะก็ตายไปเซ <laughs> Let's go ชนะแล้ว เย้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะทุกคน ใครอยากให้ผมรีวิวตัวไหนก็ลองคอมเมนต์มาดูได้นะ เผื่อตัวใหม่เข้าก็เดี๋ยวผมจะมาเล่นอีกรอบนึงแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบาย